สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงแล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทางช่องวินัยสุทธิทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็แอดมินมาวัดสนวนในอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพื่อมาถ่ายคลิป นะครับ หนังให้ FC นะครับ ได้ดูได้ชมกันนะ วันนี้ค่ำคืนนี้ก็มีหนัง2จอนะกับวัดสนวนในเป็นหนังงานแก้บนนะครับผม อีกจอก็จะหยุดฟังทางนี้นะครับเป็นหน่วยของ นิวเจนจิราภาพยนตร์นะครับ สอแสบสาว ส่วนทางนี้ก็จะเป็นของพจน์ฟิล์มเฟส1นะครับ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะ อันนี้หน่วยนี้ก็อยู่กับวัดสนวนใน3 คืนด้วยกันครับ3 คืนวันนี้ฮะ ส่วนหน่วย นิวเจนจิราภาพยนตร์ก็เพิ่งมาคืนนี้คืนเดียวคืนแรกฮะ น่าจะฉายคืนเดียวนะครับผม อันนี้ก็มาแก้บนนะที่เคยคุยกันนะครับ วันนี้จิรานิวเจนจิราก็จะมา แก้บนนะครับใน แต่ไม่รู้วันไหนก็มาแล้วครับ วันนี้ ก็มาประชันกันครับ2จอด้วยกันครับ ก็จะเป็นพจน์ฟิล์มแล้วก็ นิวเจนจิรานะวัดสนวนในนะครับผม <laughs> รูปหล่อ มาด้วยกันนะมาด้วยกันไม่ใช่มาคนนั้น <laughs> มาคนละที่คนละ คนละที่คนละทางนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งทางพจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับ เรามาดูในส่วนของ จอนะครับผม จอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8ถ้าดูเหมือนจะใหญ่ครับ ดูด้วยสายตานะครับถ้าไม่16ก็18นะ <laughs> นี่ก็เบสนะครับมา พามาชมดูเบสครับ เบสนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8ครั้งละ8ใบครับ เสียงกลางครับอยู่ข้างบนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ1 4 8 8ใบฮะเสียงกลางแล้วเสียงแหลม อยู่ข้างบนก็4ใบอ่ะเนี่ย วันนี้ก็พามาดูนะครับในช่วงกลางวันนะ วันนั้นมาในช่วงกลางคืนนะไม่ค่อยเห็น โคมไฟแสงสีของพจน์ฟิล์มนะก็จะประมาณนี้ครับผม ดี ระบบไฟ ระบบไฟฮะ ไฟแสงสี ผู้จัดการเหลือมา เป็นคนเปิดเสียงอ่ะแล้วด้วยบิ๊กบอยนะครับ สองท่านนะ โอ้ดังดีมากเลย อ๋อระบบเครื่องเสียงอ่ะ power เดี๋ยวพามาดูให้ชัดๆครับผม โบเทคนะครับผม สวัสดีครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงวันนี้มาเลยเห็นแล้วกลางวัน <laughs> ครับ ใช่ โบเทคนะครับไม่ใช่ธรรมดาเครื่องเสียงของ โคตรฟิล์มนะ แล้วก็บอเทค อันนี้ก็เป็นบอเทคครับ อันนี้สองแท่นนะอันนั้น บอเทคสองแท่นแล้วจะเป็นประดิษฐ์นะครับอีกหนึ่งแท่นหนึ่งข้างบนก็โรยัลนะ ข้างบนก็เป็นโรยัลครับแต่อันนี้ มีประดิษฐ์ข้างบนอีกนะ เสียงดีฮะ เอาเรามาชม อุปกรณ์ของนิวเจนจิราภาพยนตร์ นะครับผม ก็เปิดประชันกันแล้วนะครับไม่รู้จะฟังทางไหนเนาะฟัง ทั้งสองหน่วย <laughs> ปนกันแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นจอ 12 เมตรนะ ก็ตู้เบสก็จะเป็น รถถังนะ ข้างละ2ใบครับข้างละ2ใบแต่เสียงกลาง อ๋อ ไม่รู้ว่าข้างบนจะเป็นเสียงเบสหรือเปล่าครับนี่ น่าจะเป็นเบส W หรือเปล่าครับ เนี่ยมารวมกันนะ ตู้ข้างบนก็1 2 3 4 6ใบนะครับเสียงกลางก็4ใบนะ เสียงดีครับนี่วันนี้เสียงดีมากเลย ดูระบบเสียง power 1 2 3 4 5 5แท่นนะครับ5แท่นด้วยกันครับ power ของ นิวเจนจิราภาพยนตร์โอ้เสียงดังครับ คุยอาจจะไม่รู้เรื่อง โอ้ดังจริงๆครับ นี่ประมาณนี้นะครับมาชมบรรยากาศครับ กับงานแก้บน2จอด้วยกันครับ พจน์ฟิล์มปะทะนิวเจนจิราภาพยนตร์นะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับผม ขายอยู่ที่วัดสนวนในนะครับกับงานแก้บนทั้ง2จอฮะ วันนี้วันที่ 30 นะพฤศจิกายน 2566 นะครับ ประชันกันเลย2หน่วยนะนิวเจนจิราภาพยนตร์กับ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะ คอยดูค่ำคืนนี้นะ ว่าท่านผู้ชมจะมาเยอะขนาดไหนฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะที่รับชมฮะ ครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะ หาหนังกลางแปลงนะครับ หน่วยอื่นมาให้ FC ได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ